สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีสูตรน้ำสมุนไพรที่ช่วยลดอาการวัยทอง ผู้หญิงที่วัย ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ หรือแม้กระทั่งผู้ชายบางคนก็มีอาการวัยทองนะคะ หงุดหงิดง่าย ใจสั่น เวียนหัว จะรู้สึกว่าวูบวูบตลอดเวลานะคะ สามารถทานน้ำสมุนไพรสูตรนี้ได้เลยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมีแค่ขิงแก่ ดอกเก๊กฮวย แล้วก็ยาหอมเท่านั้นค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ยาหอมนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีติดบ้านกันอยู่แล้วนะ ยิ่งใครมีผู้สูงอายุนะคะ ก็มีติดบ้านแน่นอน ส่วนดอกเก๊กฮวยนะคะ ตรงนี้เนี่ยใช้เพียงแค่ สองสาม ดอกเท่านั้นนะคะ หาซื้อได้ตามตลาดเลยค่ะ เขาจะมีแบ่งขายแล้วนะ เดี๋ยวนี้ค่ะ ส่วนขิงแก่นะคะ เราก็จะใช้เพียงแค่หนึ่งแง่งเล็กๆแบบนี้เท่านั้นนะคะ ประมาณนี้ก็พอค่ะ ก็ให้เรานำขิงแก่ตรงนี้นะคะ ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ ใครจะปอกเปลือกหรือว่าไม่ปอกเปลือกก็ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะนำมาฝานเป็นแว่นๆแบบนี้ค่ะ ใครจะไม่ฝานนะ จะทุบเอาเลยทีเดียวก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยค่ะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้เลยค่ะ ตั้งน้ำ เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ใครไม่มีเครื่องตวงก็ประมาณ สาม แก้วกาแฟค่ะ เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ ให้เรานำขิงลงต้มได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะปรับไฟให้เป็นไฟกลางนะคะ แล้วเราก็จะต้มต่อไปแบบนี้นะคะ อีกประมาณ สิบ นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มมา สิบ นาทีแล้วนะคะ ให้เราปรับไฟอีกครั้งหนึ่งค่ะ ปรับเป็นไฟอ่อนเลยนะคะ คราวนี้แล้วเราก็จะใส่ดอกเก๊กฮวยค่ะ ลงไปเลย สามสี่ ดอกนะคะ หรือใครไม่มีจะไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าถ้าหากว่ามีหาได้ก็แนะนำให้ใส่ไปดีกว่านะคะ แล้วเราก็จะต้มต่อแบบนี้ไปอีกประมาณ ห้า นาทีค่ะ สำหรับใครที่มีอาการวัยทอง นอนไม่ค่อยหลับ หงุดหงิดง่ายนะคะ หรือแม้กระทั่งบางคนอาจจะเกิดอาการช่องคลอดแห้งด้วยนะ สูตรนี้ดื่มทุกวันได้เลยนะคะ อาการต่างๆจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ ยิ่งใครที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย ส่วนใหญ่จะต้องประสบปัญหานี้กันแทบทุกคนนะคะ ก็ให้ลองน้ำสมุนไพรสูตรนี้ได้เลยค่ะ ดื่มง่ายรสชาติดีด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมากรองเอาแต่น้ำนะคะ ซึ่งสูตรการต้มสูตรนี้ก็จะดื่มได้หมดเลยภายในหนึ่งวันค่ะ ก็ให้ต้มเป็นวันต่อวันนะคะ สำหรับวิธีการดื่มนะคะ ให้เราดื่มเช้ากลางวันเย็นครั้งละหนึ่งแก้วค่ะ เมื่อเราเทแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานำยาหอม เทใส่ลงไปด้วยนะคะ เราก็จะใช้ครั้งละประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ จิบดื่มแบบนี้ทุกวันนะคะ รับรองว่าอาการที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะเป็นหงุดหงิดง่าย นอนไม่ค่อยหลับนะคะ ช่องคลอดแห้ง หรือว่าที่มีอาการวิงเวียน ปวดหัวเวียนหัวนะคะ จะดีขึ้นแน่นอนค่ะ เพียงแค่เช้ากลางวันเย็นดื่มทุกวันเท่านั้นสูตรนี้ทำง่ายมากๆ ลองทำกันค่ะ